มาได้จ้ามื้อนี้ งานเลี้ยง กินข้าวแล้ว
เลี้ยงแล้ว
อันสิพากันเฮ็ดหยังกับน้องปูบายสีเนาะ
บายสี
บายสีอุ้ยแซ่บขนาด
มานะคะ
อันนั้นขนมจีนลูกครึ่งทั้งใส่กะทิทั้งใส่ปลาแดก
กินไปเบิด
เออ
ว่าเป็นบอลูกครึ่งว่าลูกครึ่งในครึ่งนะคะ
คุณอะมาจากเหนือจากใต้ใส่ลงไปเหมือดอันดอกงิ้วเนาะโอ้ย เดี๋ยวแม่น้องได้สิพาชวนชิมกับน้องปู
มาเด้อผู้ใดอยู่เกาหลีมาเด้อผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลมาเด้
เออ อ่า
อ
โอ้ยอันนี้น้ำกะทินำเสนอ อันนี้ผักต่างๆน้องปูกินแล้วมันสิทายได้บ่ล่ะนี่ปู
ค่ะก็เริ่มถ่าย
<laughs> ขนมจีนเนาะหอมกุนเลย
ไม่มีการแต่งกล้องใดๆทั้งสิ้นเกิดขึ้น
นี่กุ้งขั่ว เออ สดๆเลยข้าวเหนียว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 อยู่นี่ ปาร์ตี้กันสองคนน้องนุ่นกำลังสิมา ตีเอ้ย มาได้ตีเอาอีกแล้ว
ปลาเด็กบอง
<laughs> คิดถึงปลาแดกบองบ่เอา
บองหมายถึงมา
ปลาแดกบองแซ่บคักเจ้าของปลาแดกบอง
เพราะว่าสั่นลงไปหาเด้อ
เดี๋ยวสิพากันลงไปหา เออมา
นี่คือไม่ใช่น้ำเปล่านะ
<laughs> น้องปูมาเบิงสิตักให้เบิงคุณน่ะ โอ้ย สิซีมให้เบิงเด้อบัดที่นี่เด้อ
ถ้ากันกินกินดีดีเด้อไม่เงี้ยนี่ถ้ากินค่ะกินแน่เด้อ
<laughs> กินโลด กินกับบักเขือเทศเนาะ เอาสักคำเอาลองสักคำให้เบิ่งกันเนาะ โอ้ย อันนี้ก็ฮ้อนฮอดคือคำใหญ่คักกะล่ะ
อาชีพหลักของแม่บ้านเกาหลีคือกินค่ะ
คำสาสวด เออ <laughs> บ่ได้ไปหยัง <laughs> นี่ขอคำใหญ่ๆเลยสไตล์เกาหลีเนาะ
กินค่ะ
มันต้องเว้าถึง จับแล้วจับถามคุณน้องปูบ้างแบบ
บ่อึดเจ้าของสีแสนะคะ
กินกับมะเขือเทศ
มีน้ำ
หลายคนสิมักคลิปชวนจิ้มเนาะกับน้องปูก็เลยมาเฮ็ดคลิปชวนจิ้มให้ ดอกงิ้ว
ดูปากนัชชาดิคะดูปากนัชชาค่ะ
มาจากภาคเหนือ <laughs> เบิ่งสิ
ดูปากนัชชาค่ะ กินนะคะ อันนี้คือน้ำยาอย่างคะ
น้ำยาลูกทุ่ง
ถึงค่ะคือแน่เด้
เบิ่งหรอก คุณสะเดือ อันนี้เอียงก็
หลับบ่ลง บ่มีการหลับจ้ะ
<laughs> มันสิเข้าห้องน้ำมันสิออกทางไหน
แซ่บบ่นั่น กูบอกแล้วฝีมือกูเนี่ย
ปูเอ้ย เดี๋ยวไปทางคนสวยก่อน
ง่ายอีกแล้วอยู่มัน
กิมจิแซ่บป่ะ
กิมจีบ้านนี่แซ่บเด้อ กิมจีบ้านยาแม่น้องเด้นี่แซ่บเด้อ
ซิมให้เพิ่นจักคำในคนสวย
อุ้ยกินข้าวกันแล้ว
ช่วงชวนซิมมื้อนี่
เอาง่ายๆเนาะก่อนจะกินเนาะ น้ำยาขนมจีนแม่น้องเด้ก็จะกินไปแล้วเนาะแต่ก็จะกินเอาข้าวเหนียวนี่
กินไปแล้ว เออข้าวเหนียวข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวนี่ขาดว่าได้หน้ากามคักได้เนี่ย หน้ากามคักเด้ตัวมือนี่เด้ ทำกินนี่ ปั่นซะนี่นะคะ
บ่แม่นกามนี่เด้กามเนี่ย <laughs> กามเทศ
กามาเท กินก็ตำบักแตงนะคะ
ตำบักแตงนางแซ่บแซ่บ คุณน่ะ
ป๊าดบ่เน้นช่องรถด้วยเนี่ย
เออ
บ่เน้นนะ
ตำบักแตงนางแซ่บขนาดเลยขอบอกเนาะ ไป
จ่ายไปเหมิดมากินเด้อผู้ใดกระจายมาเด้อ
เออ ส่วนฝากถึงสาวๆบ่น้องตีบ่
บ่มาลงไปหาเองนะจ๊ะ
เออ
บ่มาลงไปหาเองนะจ๊ะถ่าเฮ็ดแล้วนะจ๊ะ
ตาเฮ็ดแล้ว เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็สิขอไปเฮ็ดบายซีกันเนาะเฮาเนาะ
โอเคอันเนี่ย
จ้ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
น้องปูปิดคลิปไปแล้ว
บ๊ายบายหนาวเด้อเบิ่งดูแลสุขภาพทุกคนบ๊ายบายค่ะ
เออ จ้า